เขามาเป่าลม
นี่ อย่ามาแกล้งกันไรลาวล่ะ มันอะไรสักทีนี่ โอ้ย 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 อย่าแกล้งมูมู่ ตามูมู่กลัวแล้ว มูมู่กลัวแล้วนี่ อะโธ่ มันอะไรสักทีอ่ะ พี่ข้าวหอมนี่มันอะไรนี่ มันคืออะไร มันคืออะไร มูมู่กลัวแล้ว มูมู่กลัว นี่ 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 กัดมันเลย ขบมันเลย ขบมันเลย มันคืออะไรนี่ มันคืออะไรนี่ นี่ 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 ขบมัน ขบมันสักที ขบมันเลย ขบมันสักทีสิ มูมู่ ขบมันเลย นี่แน่ ขบมันเลย ขบมัน ขบมัน เออ มันขบ ดีดปากดีนัก ดีดปากดี ขบมันเลย มูมู่อะ ขบมันเลย นี่แน่ อะไรนี่ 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 ฮะ อะไรมูมู่ โอ้ มันคืออะไรมู นี่ ขบมัน เออ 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 เหนื่อย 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 สักทีละดิ สักทีละดิ นี่ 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 ขบมันสักทีละดิ นี่แน่ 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 มูมู่บอกขบมันจะเลยนี่ อะไรสักทีวันนี้ นี่ นี่ มันจะหมุนนี่ มันคืออะไรนี่ มันคืออะไรนี่ มูมู่ ขบมันจะเลย โอ้ย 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 เหนื่อย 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 นี่แน่ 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 ขบมันเลย ขบมันสักทีละดิ นี่แน่ มูมู่ว่ามัน